KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวย่างไส้กรอกชีสกันค่ะ เราจะทำ2ชิ้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะใช้ไส้กรอกแค่2อันค่ะ ให้เรานำมาบ้างนะคะ เป็นทีๆประมาณนี้นะ พอบ้างทั้ง2อันเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปย่างในกระทะนะคะ หรือว่าใครขี้เกียจก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้เลย แต่แนะนำว่าให้นำไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งค่ะ อันนี้เราย่างเพื่อให้มันมีความอร่อยขึ้น แล้วก็จะมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะคะ จากนั้นเราไปเตรียมสาหร่ายที่เอาไว้ห่อซูชินะคะ แผ่นใหญ่ๆแบบนี้เนาะ นำมาตัดครึ่งค่ะ กะว่าให้มันห่อไส้กรอกได้พอดีเนาะจากนั้นนำข้าวสวยนะคะ มาปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำมันงานะคะ เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปทากับซอสอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะปรุงไม่ต้องเค็มมากเนาะ คลุกให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ไปเตรียมห่อได้เลย ก็นำสาหร่ายวางลงไปตามด้วยเชดดาร์ชีส1แผ่น หรือว่าจะใช้2แผ่นก็ตามสะดวกนะคะ วางไส้กรอกลงไปจากนั้นก็ม้วนได้เลยค่ะส่วนของแผ่นสาหร่ายอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงปลายๆมันเนาะ ให้เราใช้ข้าวที่เราปรุงเมื่อกี้นะคะ ทาลงไปค่ะ จากนั้นก็ม้วนต่อนะคะ มันก็จะช่วยยึดให้แน่นขึ้นค่ะ ต่อไปก็นำแผ่นรองอบนะคะ วางบนเขียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เรานำข้าวที่เราปรุงไว้เมื่อกี้นะ แบ่งออกมาครึ่งนึง ปั้นเป็นก้อนกลมๆ จากนั้นวางลงไปแล้วก็กดให้แบน ไม่ต้องทำบางมากนะคะ เพื่อนเวลาเราม้วนกับไส้กรอกที่เราห่อเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวมันจะขาดง่ายนะคะ พอกดได้ที่แล้วก็เอาไส้กรอกที่เราพันสลายไว้เมื่อกี้วางลงไป แล้วก็จะห่อด้วยข้าวอีก1รอบค่ะ ตรงไหนมันบางหรือมันขาดก็เอาข้าวโปะๆได้เลยนะคะ เราก็จะใช้ให้หมดเลยเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะเหลือค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ที่สำหรับม้วนซูชิเนาะเอามาม้วนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันแน่นขึ้น แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องทำขั้นตอนนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำข้าว2ก้อนนี้ไปย่างบนกระทะนะคะ วันนี้เราก็ใช้เป็นกระทะบาร์บีคิวของ New Wave นะคะเพื่อนๆหาซื้อได้ตามออนไลน์เลยนะคะ ให้เราย่างจนข้าวมันเริ่มแห้งๆแข็งๆนะคะ จากนั้นก็ทาด้วยซอสโชยุค่ะ ทาให้ทั่วๆ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราไม่อยากให้ปรุงข้าวเค็มตั้งแต่ตอนขั้นตอนที่เราปรุงข้าวนะคะ พอทาซอสแล้วก็ย่างต่อไปจนมันแห้งดีนะคะ จากนั้นเราจะนำมาคลุกงาคั่วค่ะ เป็นงาขาวงาดำได้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะว่าจะเป็นยังไง น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากๆนะคะ คือข้าวมันจะมีความหอมของน้ำมันงานะคะ แล้วก็รสชาติโดยรวมเราว่าอร่อยดีนะ เอาไปทานกับซอสพริกซอสมะเขือเทศได้หมดเลย อารมณ์ประมาณว่ากินซูชิเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ